ผมเล่าไว้ก่อนว่าผมทำอะไรมานะ ก็ผมคิดว่านะครับ TikTok ทำนายหน้าคิดว่ามันหาเงินง่ายแล้วใช่ไหมปรากฏว่าเทรดทองนะครับทองคำนะ อันนี้ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ไม่ได้มาชวนอะไรนะ เล่าให้ฟังเฉยๆว่าไปผมไปทำอะไรมานะครับ คือป่วยไง ก็เลยเจ็บคอทำ TikTok ทำถ่ายทำอะไรก็ไม่ได้นะ สังเกตคลิปผมเนี่ยผมลงวันละคลิปเอง เพราะว่าไม่มีสต็อกละนะครับ เจ็บคอนะครับ แล้วก็หน้าโทรมมากนะตาปิดเลยไม่ได้ทำไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะครับ ผมก็นั่งเทรดทองอยู่นี่แหละ เทรดทองแล้วก็ได้เงินง่ายมากเลย ผมได้ peak สุดๆวันละ สองหมื่น บาทนะแต่เจ๊งก็เจ๊งง่ายเหลือเกินนะครับ เหรียญมี สอง ด้าน ได้เงินเหมือนจะง่ายนะครับ แต่เวลาเจ๊งนะครับ ก็เจ๊งง่ายมากนะครับ เจ๊งนี่คืออะไร ก็คือขาดทุนง่ายมากๆนะครับ โคตรอันตรายเลย แต่ว่าถ้าเราสามารถจัดการความเสี่ยง แล้วก็มีความรู้ที่เพิ่มขึ้นนะ ผมว่าเป็นอาชีพที่ดีมากเลยแล้วผมว่าเราสามารถพลิกชีวิตจากการมีความรู้ในการเป็นเทรดเดอร์นะได้เลยทีเดียวนะครับ พลิกจากแบบให้มีเงินหลักแสนหลักล้านอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมว่าสามารถทำได้เลยนะ หลังจากนี้ผมก็จะโฟกัสในการเทรด Forex มากขึ้นเนาะ พอดีมีคนแนะนำรู้จัก ผมรู้จัก Forex มาเป็น สิบ ปีแล้วแหละ แต่ผมเพิ่งมาสนใจ เพราะว่าคนที่รู้จักกันเนี่ยคือเขาเป็นอาจารย์ผมอะเขาก็มาแนะนำซึ่งผมก็ไปทดลองเรียนดูนะครับ ผมก็เอ้ยมันมันได้เงินง่ายจัง บางทีหาเงินแบบ สามพัน ละได้ละอะไรเงี้ย กดคลิกๆแป๊บเดียวนะครับ แต่บางทีเทรดทั้งวันนะครับ ได้กำไรมาแบบหลายพันแล้วใช่ปะพอตกเย็นขาดทุนครับก็มีเหมือนกัน คือประสาทจะกินมากๆเลยไอ้ตัวเนี้ย คือเราไม่ต้องยุ่งกับใครอะตั้งหน้าจอเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ผมชอบมากเลยนะ ไม่ได้ยุ่งกับคนไม่ต้องยุ่งกับใครนะครับ ประมาณนี้นะครับที่ผมไปทำมาเนาะ